ได้ทรายรถหนึ่ง สมมุติโฮมเงินได้ได้ทรายรถหนึ่ง
ทดลอง ลองเหมือนกัน
ก็ ซื้อมาไว้แล้วก็คอยตีไปเลยพี่น้อง โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้สแลบน้อยก็มาฮอดบ้านเลยพี่น้องฮอดบ้านดีงางมาก่อนกำหนดพี่น้องเอ้ย อ่ะน้องชายสแลบน้อยพอดีมา ใส่หัวให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย พอดี น้องชายสแลบน้อยมาพี่น้องกำลังสิแกะเครื่องมาแต่บ้านให้พี่น้องเบิ่งนี่แม่นี่ สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ
น้องลาตีไปใส่ซะ
พากันไปซื้อน้ำ
กับลุงบ่
แมน เลยเอารถมาเข้าห่มอยู่พุ่นบ่มีบ่อนจอด
เออมันแคมป่าหันดิซะบ่ได้ห่มบ่
บ่คนอยู่
พอได้แต่คนอยู่
ทางนี้ทางเข้าเลิกปานใด
มาเลยพี่น้องเอ้ยพาออกมาเพราะว่าพระเฮือนกระหึงเลย ก็เลยพาออกมาซะคือว่าสิแล้วบุญห่อข้าว บัดพ่อไอ้เทวบัดก็มีแต่ไปเวียกบ่มีผู้อยู่เฮือนพี่น้อง หญ้ายู่กะหกมึงแน่
อยู่ทางนี้นะ
<laughs> เด้
เล็กเศษ
ของ เล็กเศษของที่ได้มาแต่บ้านกับพี่น้องเอ้ยเดนี่ แต่เล็บน้อยไว้คืออยากได้อีกก็เลย พอดีอันแต่เล็บน้อยอยากได้พอดีพ่ออยู่บ้านเรามีอยู่ ล่างตีดินบล็อกพี่น้องล่างตีอิฐบล็อกด้วยมือพี่น้อง สิเอามา ไว้แล้วก็เทินมือเลย เอามาไว้ตีแบบไว้ก่ออ่างปูอ่างปลานะพี่น้อง บัดมีเงินแล้วก็ซื้อดินทรายมาจากรถหนึ่ง แล้วก็คอยตีมือละเล็กละน้อยนะพี่น้องกันเด้ เคยตีตั้งแต่ตอนตะกี้ยังน้อย ก็บ่น้อยแล้วเนาะม.ปลายเลย พ่อพาตีอยู่บ้านพอได้ก่อ พวกสีข้าวเทวเพื่อนน่ะก็มีแต่ พวกบดไหว้ข้าวก็จะตีเอาเองหมดเลย นี่ ลากตีดินบล็อกพี่น้องเอ้ยแดดแล้วบัดนี้ พัก พอพักเทียมแดดไปเบิ่งให้ดูเห็นอยู่บ่เรียกว่าแดดส่องหน้าผากเอง เห็นอยู่บ่ ผักเทียมหัวน้อยพี่น้องซื้อมามีแต่หัวใหญ่ๆบัดงี้บักใหญ่บักใหญ่แกะข้าวเดียวกัน มันก็บ่อยากอันนั้นปานใดบ่คักใส่เล็บน้อยมักกินผักเทียมหัวน้อยบ้านเฮาแบบนี้ สิแบ่งไว้ปลูกนี่ แล้วก็สิกินนี่ ซื้อมาคือว่า บี้ออกงิ้มบักใหญ่ๆบัดสิใช่มันคือลายโพดงิ้มเดียวนั่นก็ได้ ตำบักหุ่งน้อยๆหนึ่งผัดใจลายมันก็ขิวนะ ใส่น้อยๆหัวงิ้มน้อยอันนี้แค่นี้ อันนี้อันของพ่อปลูกแล้วให้นี่ก็หัวผักบัว ผักบัวแดงพื้นบ้านธรรมดาแล้วให้ ไว้ปลูกไว้กินหัวมันตามใส่แจ่วเนาะ มักสมหม้อไปเอามือนั่นกับหลาน แล้วก็ได้ กระปู กระปูอยู่ทางกระถางทางนั้นพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งนี่ได้แนวนี้เลยพี่น้องได้ข้าว เบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งกันเด้อ
ลืมว่า
เด้พี่น้อง รางตีอิฐบล็อก ของมาแต่บ้านในชายเล็บน้อยตั้งใจสิเมือหาพ่อหาแม่กะไปหลิ้นนำพ่อนำแม่นี่แล้วกะเมือเอาอันนี้ตอนขามาเลยพี่น้องเอ้ย รางตีอิฐบล็อกนี่แหละ ไว้ตีบัดยามได้เงินซื้อทรายมาแล้วกะสิตี ก่ออ่างปูอ่างปลาเลี้ยงพอได้กินในเฮือนนี่นะพี่น้อง ตอนมีรางมันอยู่แล้วก็ตีเป็นอยู่ก็เลยสิเอามาไว้ตี ดินบล็อกนั่นแหละพี่น้อง ถ้าตีได้หลายมีแฮงก็ตี ค่อยเฮ็ด แนวอ้อมดินนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย อ้อมเฮือน นี่ก็กะปูพี่น้องเอ้ย ทางกะปู กะปูก็ได้มาบ่หลาย มีแต่สิปันให้น้องไผ่ไปเฮ็ดอันกะปูดองพี่น้องเอ้ย ไปนอกน้ำก้อนเฮ็ดกะปูดองไว้กิน กะปูเค็มไว้กิน ใส่ตำบักหุ่งหั่นเด้พี่น้อง บัดเพิ่นมาจังซี่ น้องไผ่มาจังสิเอาให้ ผัวเพิ่นมาจังได๋ เพิ่นมานำหลัง เพิ่นจักหน่อยเพิ่นมาจังสิเอาให้เพิ่นเมือ กับหอยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็กระสอบหอยพี่น้องเอ้ย ได้หอย มาหน่อยหนึ่ง เพราะว่าพาวมานี่ ผักก็กำลังใหญ่พี่น้องเอ้ย พอดีเลยมานี่ จักสองสามมื้อกะลกขายเลยสามนานนะนี่ พอได้เงินใช้ เล็กน้อย
สามารถตีเอาก็ได้แท้
ให้น้องชายเพิ่นเบิ่งให้ ลองประกอบเบิ่งดูหา <laughs> รางตีดินบล็อกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ประกอบสิโดนแล้วก็ได้ประกอบได้เบิ่งก่อน
แล้วก็ใส่คนละข้างนั่นแหละ ง่วงง่วงข้างนี้ก็อยู่ข้างนี้ ง่วงข้างนั้นก็อยู่ข้างนั้นนะ
แม่นอยู่ แต่ว่าเอาเบิ่งตัวนี้ก่อน มันคือบ่เพียงแท้เนาะ เอาจับดูค่ะ
ลองประกอบเบิ่งก่อนพี่น้อง
ประกอบอยู่นอกก็ได้ มันจะเอาข้างใน นี่ ประกอบในก็ได้ นอกก็ได้ เอาเข้าดู
นี่ ทางนั้นเข้าบัดนี้ เอามาไว้ตีอิฐบล็อกพี่น้อง พอได้ก่ออ่างเลี้ยงปลาตัวเอง ก็คือว่าหัวฮาวมันเพเลยพี่น้อง หัวฮาวมันเพเลย คันได้อันนี้มาเลย คันใส่ลำน้อยพอมีแฮงตีเองได้ก็สิตีเอาเอง เฮือนซานก็ป้าไว้ซะก่อนพี่น้อง อยู่ไปส่ำนี้ก็ได้ ก็ดีกว่าตะกี้แฮงอยู่ห้องเช่าพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่า สิเอาอันนี้มาตีเอา ความคิดใส่ลำน้อยนะ ซื้อทรายรถหนึ่งก็สิตีได้หลายเติบนี่แหละ คันตี เอาจากมื้อละสอบหนึ่ง สอบปูนหั้นนะพี่น้อง คันเฮาตีเองนะ เอามื้อละสอบกะ ได้ สอบหนึ่งได้ 60-70 ก้อนพี่น้องเอ้ย คันตีได้มื้อละ 60-70 ก้อนกะ กะว่าได้หลายๆพุ่นแหละพี่น้องตีโฮมไว้โฮมไว้บัดมีเงินจังซื้อเสามาเฮ็ดห่างๆเอาเสาละ2 เมตร ก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดเดี๋ยวนี้ดอกพี่น้องเฮาต้องเตรียมอิฐบล็อกอะไรไว้ก่อน ถ้าเตรียมเสาไว้ก่อนก็ เงินคำก็ยังบ่ทันมีก็เฮ็ดอิฐบล็อกไว้ก่อนตัวเฮาพอซื้อได้สมมุติปีหน้าปีหน้าจังเฮ็ดก็อย่างมันคะแนนว่าเฮาตีอิฐบล็อกไว้ก่อน ก็ขึ้นต่ำๆไว้จัก 4ก้อน 4-5ก้อนไว้ ก็โอเคพี่น้องหัวห้าวมันเพแล้วมัน เที่ยวแต่ได้แปลงมันเมื่อยน้ำหัวพี่น้อง <laughs> งัวควายเข่าเบ้เข่าคนเข่า ต้องได้เงี่ยงข้าง บัดเวลาเอาลงเขาก็จับก่อน
เบิ่งมันเสริมกันอยู่ว่า ลงล็อกอยู่บ่เนาะ
อ่างปลาอ่างหนึ่งก็เลี้ยงไว้ก็ได้กินเลยพี่น้องเอ้ยในเฮือนในชาน
มันก็เป็นแบบนี้ละเมื่อเราใส่มันได้
เอาใส่เขาก็เอาลงข้างนี้ก่อน
ใส่แล้วคุยเอาก็ได้
เขาจอดกับ บ่อยากเกี่ยวกันไปได้
จอดใหม่บ่
มันหัก
อันนี้นะ
นี่มันหักเลยแล้วจะให้ เวียดจะมันเวียดจอดมันตาย มันบ่เซิงกันเนาะ
ตอกเอาได้อยู่
มันสิบ่หักบ่ขอโทษ <laughs> ค้อนก็มีอะไรในเฮือน
ได้อยู่
อย่างมันละฮูนี่
มันได้อยู่มันบ่ได้เป็นหยัง
โอ้นี่มันซื่อๆเนาะคะแนนมัน
ได้อยู่
บัดนี้กะกอยปูนใส่กับดินทรายหยาบๆแล้วก็ ค้อน
ไม้
จับถังลง
ก้อนเป๊ะๆมันตอกลงมันแน่น
ก้อนเป๊ะๆเปอะเปอะเปอะ แล้วก็ไปตั้งแล้วก็ค่อยแกะออกเลยพี่น้องค่อยอีหลีได้ค่อยทอดออก แล้วน้ำมันทาเนาะว่าแล้วกัน
มันก็เป็นแบบนี้แหละ
น้ำมันลีนทา
เอาดินใส่กระถางอันนี้
ได้อยู่บ่
แล้วก็ตอกตอก
ได้อยู่บ่มือละ <laughs> มือละศอกกันนี่
ตะกี้ตอกว่าเห็นไว้ตะกี้ข้าวตะกี้ท่านไม่มี แล้วก็มาขึ้นมาอันนี้แล้วก็ถอดตัวนี้
ถอดค่อยถอดอันนี้แล้วก็ค่อยม้างอันนี้ออก
แม่น
ถอดตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้ออกน้ำลังแล้วก็
ครับแปลงบ่อนปรุงให้มัน
แล้วก็มาเอาตัวนี้งัดออกทีละน้อย
แม่น
แล้วก็ค่อยดึงออกทีละข้าง ถ้าดึงออกไปแล้วมันซูนมันก็เพ่เลยพี่น้องก้อนอิฐบล็อกตะกี้
มันได้อยู่เอาก้อนบุญได้ก็ได้
เอาตีไว้ก็อ่างปูอ่างปลาน่ะได้อยู่พี่น้องถ้าเห็ดเฮือนเห็ดชานก็ได้ซื้อเลยพี่น้องเพราะว่าเฮาตีเองเฮาก็บ่มั่นใจซ้ำตามโรงงานเพิ่นผลิตพี่น้องเอ้ยสิ เขาใส่คู่มือนี่เขาก็ใส่อัน โรงงานก็ใส่อัน นั้นแห้งอัดที่สั่งเขาเอิ้นนะ ใส่เครื่องจักรอัดเอาหั่นนะพี่น้องมันก็สิแห้งกว่ามันตี
มันไปเสน้ำมันมีน้ำมันเสปะปะ ให้มันเกลี้ยงแล้วก็ทาไม้แบบนี้
ได้ล่างที่ออกมาแล้วพี่น้อง เอามาไว้แล้วก็เทินเมื่อบ้านเลยบัดนี้กันพุ่นและเกี่ยวข้าวพุ่นและในมือ เกี่ยวข้าวจากในเมื่อเกี่ยวข้าว นักเติบเลยพี่น้องไอ้ก้อนหนึ่งกันพวกเพื่อใส่ดินกันย่อจนว่าแอวส่งมาเลย ໜັກເຕີບ ຊານ້ຳມັນລະພີ່ນ້ອງ ໃສ່ກະສອບໄວ້ກ່ອນ ໃສ່ສອບໄວ້ພີ່ນ້ອງ. ເຮັດເອົາເອງນະນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາບໍ່ມີເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິວ່າແລ້ວກະພໍເຮັດໄດ້ກໍເຮັດເອົາຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າແລ້ວກໍໂຕນ້ອຍໆຢູ່ ກໍຄິດຢູ່ ແມ່ເພິ່ນກໍເວົ້າ ຊິມີແຮງຕີຢູ່ບໍ່ ວ່າຕີອິດບລັອກນະ. <laughs> ໂອ້ຍ ວ່າຕີບໍ່ໄດ້ກໍມື້ລະໜ້ອຍເອົາຫັ້ນແຫຼະ ວ່າຄະແນນມີຫີນມີຊາຍປະ ມັນມີຊາຍປະໄວ້ແລ້ວກະປູນແດ່ ຄ່ອຍເຮັດໄປ. ລ້າງກ່ອນ ລອງເບິ່ງ ເຄີຍກໍບໍ່ເຄີຍເອົາມາຕີເອງຈັກເທື່ອ ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ພໍ່ພາຕີຢູ່ເຮືອນ ພໍ່ພາເຮັດ. ມ້ຽນໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ໄດ້ເຂົ້ານີ້ພີ່ນ້ອງ ສອບໜຶ່ງ ພໍໄດ້ກິນນະ. ປ້າ ນ້ອງຝົນມາຊິໄປໂຮງຮຽນເລີຍ ໃສ່ເຕັມຊຸດ. ເຮົາກໍເຫັນໃນຕອນໃສ່ຊຸດນະ. ສະບາຍດີລະ.
ສະບາຍດີ.
ເຊົ້າຫາກໍເຫັນໄດ້ນີ້ ຄຳເມືອ ຕອນເມືອບໍ່ທັນເຂົ້າໂຮງຮຽນເຮີ້ຍ ຫາກໍມາແຕ່ບ້ານ.
ຕື່ນນອນບໍ່ນີ້ນະ?
ເທວຫາກໍຕື່ນນອນ ບໍ່ໄດ້ນຸ່ງໂສ້ງ.
ສະບາຍດີ.
ປ້າ ຍັງບໍ່ທັນເອີ້ນນະ ກຳລັງງຽບຢູ່ນີ້ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງບັກເທວໄຫ້. ຊິເອີ້ນຫຍອກຢູ່ມາເລີຍເດ້ ຊິວ່າ
ອັນນັ້ນກໍມາແລ້ວບໍ່ ວ່າໂທໄປເບິ່ງກ່ອນ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ນານຜັກກະກຳລັງໃຫຍ່ ຜັກບໍ່ໄດ້ຄົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ປູກແລ້ວກໍເມືອບ້ານປະ ພໍໄອ້ເທວເພິ່ນຫົດກະ ເທິງພີ່ສັງຍອງນີ້ກໍມີ ເລືອກເອົາ ຄັນຂາຍກໍເລືອກເອົາຕົວມັນງາມ. ໂອ້ ອັນນີ້ກົກຜັກປັງກຳລັງຂຶ້ນ ບໍ່ຂຶ້ນເບິດຄູ່ກົກປານໃດ ລອງປູກເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ປູກພໍໄດ້ລວກກິນ. ຮະ ນ້ຳບາດານນີ້ໃຊ່ລູກ ໄອ້ເທວບໍ່ນຸ່ງໂສ້ງ ນຸ່ງແຕ່ເສື້ອ. ໂອ້ ນານຜັກພີ່ນ້ອງ ຕົວນີ້ກະປູກນຳຫຼັງສອງນານນີ້ ສາມນານ ອັນນີ້ປູກພ້ອມກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກັບມາເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ພີ່ປິ່ນມາພີ່ລູກ ເອົາໃໝ່ດູ ສະບາຍດີໃໝ່ລູກ. ອ້າ ໝົດທາງຫຼັງຫະ ປິ່ນມາ ປິ່ນມາ ມຶງນີ້ໝົດໄຕຢູ່ຫະ. ເອົາ ປິ່ນມາ ປິ່ນມາຫາແມ່ພີ່ບັດນີ້ນະ. ປ້າ ໂຕຂີ້ຄຸຍແທ້ໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ມາແຕ່ບ້ານກະ ຜູ້ທາງນະ ເຮືອນແມ່ເຖົ້າມະ ກະຂຶ້ນໂຄງແລ້ວເນາະ ມີແຕ່ມຸງ ຍັງແຕ່ມຸງບັດນີ້. ເພິ່ນຍ່າງມາຫຼິ້ນນຳຢູ່ກີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວເມືອແລ້ວ.
หญ้ามึงนี่พี่น้อง สาวแหลมน้อยยังเวิงนั่นปะไว้ตั้งแต่ก่อน นั่นเมือเลย มันแดดแต่ก็สิชัวหญ้าให้มันแล้ว ความพอได้ลบก็คือเก่า ป่งคือเก่า ยามฝนนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางนี้ฮะเริ่มอยากเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เบิดเสื้อเบิดเหนียวมัน <laughs> หัวหลาย มันเริ่มอยากไคแน่เลยทางนี้ บ่ได้เอาบ่ได้ก็ขึ้นหลายคือเก่า กกกล้วยกกอ้อยก็ล่มเบิดพี่น้อง ลมพัดฝนตกช่วงสาวแหลมน้อยเมือนะ ทางหลังตูบพี่ก็ล่มละนี่ละนาดกกอ้อยก็บ่ได้มัดไว้มันล่ม คันเฮามัดไว้มันก็บ่ล่มเลยพี่น้องเอ้ย มืดครึ้มเทิงแดดมื้อนี้ เทิงแดดเทิงครึ้ม โดยพี่น้อง มาแต่บ้านแล้วก็เห็นผักก็จนใหญ่พี่น้อง เมือบ้านก็รวมกับประมาณ 10 มื้อแหละพี่น้อง มาตั้งแต่วันจันทร์ก่อนเนาะ พอดีเป็น 10 มื้อนี้ เมือบ้านพี่น้องเอ้ย กลับมาบ้านแล้วพี่น้อง มีแต่ผักก็กำลังใหญ่ พอขายได้เลยพี่น้อง มีแต่สิไปถามเบิ่งเขาเจ้าผู้เขาซื้อเลย แต่ก็คันเขาสั่งก็สิลกไปเขา แต่มันก็มีแต่สามนานหนึ่งพี่น้องเอ้ย นานนั่นก็ปลูกนำหลังสองนานทางนั้น สองนานทางนั้นปลูกนำหลัง มา ผู้เพิ่นไปทำอะกะเพิ่นจะตั้งโครงห้างเพิ่นเบิดแล้ว เมือ 10 มื้อหนึ่งก็คือว่าเฮิงเติบพี่น้องเอ้ย <laughs> กลับมาบ้านมาเฮือนเลยพี่น้อง มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เฮือนบัดนี้พี่น้องเอ้ย คิดฮอดเฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้อยู่เฮือน เฮือนหลังน้อยๆ นี่ก็คิดฮอดนั่นแหละพี่น้อง แนวเฮือนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เมือบ้านหาพ่อหาแม่แล้วก็กลับมาเฮือนตัวเองบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไอ้เที่ยวก็คิดฮอดพ่อเพิ่น โทรหากันคู่มื้ออยู่พี่น้องเอ้ย ก็เลยกลับมาเฮือนสะก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนฮอดซานเป็นที่เรียบร้อยด้วยความปลอดภัยพี่น้องบัดนี้ ไอ้เที่ยวก็ดีใจได้มาหาพ่อเพิ่นเลย ได้เห็นกันตั้งแต่ออกไปลัดเอาเพิ่นก็ <laughs> แล่นกอดพ่อเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย เห็นกันแต่ในโทรศัพท์ คนบ่เคยห่างกันพี่น้อง คันเมือบ้านเฮิงงวดนี้พี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็สิได้ขอจบคลิปไปแล้วพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังใจตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง เฮงๆ รวยๆ พี่น้องเอ้ย มาฮอบนี้กะพุ้นแหละ ยามทำอิดว่าบุญช่วงเฮือจักสิได้เมือหรือบ่ บ่ได้เมือก็ถ้าเมือเกี่ยวข้าวบาดเดียวพี่น้องเอ้ย แล้วบุญช่วงเฮือเพิ่นก็เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วอยู่บ้านกับพี่น้องเอ้ย